อยากซื้ออุปกรณ์กลองชุด แต่ว่างบน้อย ควรซื้ออะไรก่อนดี วันนี้ผมมีไอเดียนะครับเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยแต่อยากมีอุปกรณ์กลองชุดเป็นของตัวเอง ไปชมกันเลยครับ บางคนตีกลองมาสักพักแล้วใช่ไหมครับก็อยากมีอุปกรณ์กลองชุดเป็นของตัวเองสักหน่อยแล้วกันนะครับผมหรือบางคนเนี่ยกำลังคิดว่าอยากจะเริ่มหัดตีกลองก็เลยอยากจะมีอุปกรณ์เป็นของตัวเอง แต่ว่า งบช่างน้อยเหลือเกินเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมาดูกันว่าถ้างบน้อยเราควรจะมีอะไรเป็นอุปกรณ์ของตัวเองซะก่อนนะครับผมถ้างบน้อยจริงๆเนี่ยหลักแบบต่ำกว่าพันเลยนะสิ่งที่ควรมีคือไม้กลองครับ ไม้กลองจำเป็นมากเพราะว่าถ้าเราไปยืมคนอื่นตีแล้วหักเป็นไงครับสุดท้ายก็ต้องซื้อใช้เขาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมีเป็นของตัวเองดีกว่าหักก็จะต้องไม่โทษใครนะครับผมแต่ถ้ามีงบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกสักไม่เกิน 5,000 เอาหลักพันต้นๆนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆควรจะซื้อควรจะมีเก็บไว้ก็คือกระเดื่องครับผมจะเป็นกระเดื่องคู่กระเดื่องเดียวก็ได้นะครับผมเพราะว่ากระเดื่องเนี่ยสำคัญมากๆส่วนใหญ่แล้วกระเดื่องของทุกคนเนี่ยเขาก็จะปรับจูนไว้สำหรับตัวเองถนัดเพราะฉะนั้นถ้าเรามีกระเดื่องที่เราถนัดนะครับเราจะสามารถเวลาเล่นเทคนิคต่างๆเช่นสไลด์หรือ2กระเดื่องก็ดีมันจะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะมีอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับผมไม่เกิน 5,000 เนี่ยก็สามารถซื้อ snare เพิ่มได้ด้วยอาจจะซื้อกระเดื่องสัก 2,500 snare อีกสัก 2,500 นะครับผมก็สามารถได้2ชิ้นเลยเป็นไงครับผมแต่บางทีนะครับผมงบ 5-6,000 เนี่ยก็สามารถซื้อกลองชุดมือ2แบบครบเซตเลยมาไว้ซ้อมที่บ้านได้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็หาเลือกดีๆแล้วกันนะครับว่ามือ2ตัวไหนชิ้นไหนคุณภาพพอใช้ได้นะครับผมนี่ก็เป็นไอเดียประกอบการตัดสินใจนะครับผมส่วนจะเลือกซื้ออะไรก็ลองพิจารณาดีๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเงินเนี่ยช่วงนี้หายากเหลือเกินนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ